อ่าเจอกับคุณ pichit นะ เขาน่าจะรู้ว่าเป็นเรานะ เพราะว่าช่วงนี้ผมใช้ชื่อนี้ไม่เปลี่ยนเลย คือก็ตั้งใจให้รู้อะจะได้ ให้ทุกคนได้เล่นเต็มที่นะครับ โอเค คนนี้เก่งนะ เคยเจอกันมาก่อน เนี่ยดูดิเดินไวมากด้วยนะ เป็นคนที่เดินแล้วคล่องอ่ะ เมื่อยคอจังเลย คือนอนตกหมอนนะครับ ก็ ก็เลยจะไม่คอนิดนึง <laughs> อยากเล่นนะครับ ผมมีท่า แปลกๆมาหลอกเขา เขาเลยกดคุณนะกดแบบนี้ <laughs> ฮาฮามาก สู้สู้เราไม่เอาอะไรนะ เขาน่าจะรู้ว่าเป็นผมอะ เลยเดินเหนียวๆนะ เข้าใจได้ อ่าเดินอะไรดีนะ ผมว่าอยากลองเล่นสนุกสนุกดู โอเค ดีไม่ดีหรอกตัวนี้แต่ว่า ผมลองดูจริงๆผมมีแต้มมาตรฐานอะไรเล่นได้แต่ว่าไม่ได้เล่น โอเคลบ ทดสอบดูว่าเขารู้ไหมนะ มันเป็นท่าที่แบบว่าไม่ใช่ว่าดีอะแต่ว่า อาศัยว่าเราเก่ง <laughs> แต้มนี้เล่นได้เพราะเราเก่งไม่ใช่เพราะเพราะว่าเราเอ่อเพราะมันดีนะครับแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมก็ดูนะฮะคือใดๆก็ตามถ้าเป็นต่อแล้วไม่สามารถที่จะออกมาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้โดยง่าย ผมว่ามันก็คือเสมอมันก็คือเล่นได้มันอยู่ที่เราเข้าใจหรือเปล่า อันนี้คือเล่นแบบไม่สนคอมละเห็นไหมคือผมก็ถือว่าโอเคโดนเบี้ยสูงเนี่ยคือไม่เป็นรองก็แย่แล้วนะ <laughs> ก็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 ต้องเป็นรองแหละครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าไม่มีทางที่จะเอ่อเข้ามาได้โดยง่ายนะครับจะต้อง โอเคมีม้านี่ด้วยนะ อ่าฮะ แล้วอนาคตเรามีกินแล้วต่อโคนออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมนะเราต้องหมุนตัวมาก่อนเพราะคู่ต่อสู้เรารับอย่างเดียวเลย ก็โอเคตามกลยุทธ์นะครับใครมีกลยุทธ์อะไรก็ว่ามา เรือ ขุนซ้อนเรือ เขาคงเห็นแหละว่าเราจะทำอะไร แต่ก็เขาเรียกว่าเอากันแบบเห็นเห็นนะ <laughs> ตั้งรับหนักมากอ่ะ โอเค กินกิน แต่ก็ไม่ขาดอยู่ ผมจะต้องเดินเร็วนิดนึงนะครับอาจจะไม่ค่อยได้โม้ให้ฟังเท่าไหร่เพราะว่า เพราะว่า คู่ต่อสู้เราน่าจะเดินอุดอะ เดี๋ยวเดินอุดเราต้องเน้นเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เราน่าจะเดินอุดแล้วก็เดี๋ยวผมไม่มีเวลาคิดแล้วก็มันจะเสมอน่าเบื่อ เพื่อได้รับชมเกมมันๆต้องให้เวลาผมคิดนิดนึง <laughs> ขึ้นมากินแล้วโคนไหลก็ดูดีแล้วก็ขุนแล้วโคนโคนแล้วก็กินแล้วก็โคนน่าจะดีกว่า เพราะเราเพราะโคนตัวนี้ยังไม่ใช้แต่โคนเราใช้แล้วโคนเราใช้ ตอนนี้เขาน่าจะเริ่มเห็นแผนผมแล้ว
<sighs>
แต่ก็ เป็นไงครับใช้เอ่อใช้เบี้ยเน่าของแท้เลย สู้กับเบี้ยดี ก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่ ไม่มีใครเขาใช้กันนะ ต้องแบบว่า ต้องใจถึงนิดนึงแล้วก็ หมากรุกแบบอืมถ้าเป็นหมากรุกนี่ถ้าแบบเป็นสมัยก่อนเขาเรียกไงพวกหมากรุกแบบคน เอ่อ แบบออกแนวมีลูกบ้าเยอะ <laughs> นะครับแต่เราเน้นเพื่อความสนุกนะ อะไรเงี้ยนะแนวแนวนั้น เขาคงแบบอะไรเนี่ยมันบุกแบบ เป็นไงฮะบุกแบบโอ้โหไง บุกแบบเหนือแบบเหนือจินตนาการนะ แบบนี้ก็ได้เหรอ ถ้ากินเอาเบี้ยกินนะ ก็ หมากก็จะ สีขาวก็จะติดนะครับโอเคเขารับดีนะคนนี้ อันนี้ถ้ากินอย่างนี้จะจะหยุดนะ กินโคนจะหยุดโอเคใส่เข้าไปอีก โหเหนียวเหลือเกินนะ อ่า โอ้จะมาต่อโคนตรงนี้ละ ถือว่าเป็นหมากรุกที่ น่ารำคาญใช้ได้ โอเคต่อ ก็ความนี้ก็เออคนเป็นนี่ก็เอาแต่ม้าถอยอยู่ดีไม่มีอะไรหรอก อ๋อผมพลาดต้องมานี่ม้าถอยแล้วม้ายกนี่แล้วกินเบี้ยนี่แล้วเม็ดขาดด้วย น่าจะแรงกว่า อันนี้ก็แต่นี่ก็ถามว่าแรงอันนี้แย่ไหมไม่แย่หรอกเอาจริง นี่ก็นี่ก็ pressure นะนี่ก็กดดัน นี่ก็หนักแล้ว แต่มีหนักกว่านี้ก็แค่นั้นเองนะ อ๋ออะไรเนี่ย เม็ดขาดโอเค หลบแล้วกันเบี้ยขาดอยู่ โอ้โห เด็บเก้าเก้าเก้าของแท้ อือฮึ เหนียวจังวะ อืม ได้เหนียวจริงไหม <laughs> เฮ้ยเหนียวไงจังอะทำไงดีเนี่ย มาถอย เฮ้ยเหนียวจัง What should I do
Hmm.
เดี๋ยวจะปวดกระบาลเลย เอาใหม่มาไปไล่เรือ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก กินไม่ได้มาครับ กินโคน คิดก่อน กินโคนเหรอ
Hmm.
อ่า ไม่ได้ เหนียวอ่ะคู่ต่อสู้รอเสมออย่างเดียวชนะยากนะ อืม what should I do? จะอุดเลย ต้องใช้เวลาหน่อย ดีนะที่ว่าเราไม่โม้มากนะครับ ทำให้เราพอมีเวลาถ้าโม้มากน่าจะเหนื่อย อันนี้คือแบบสถานการณ์จริงอะเวลาผมไปเล่นก็จะเจอแบบนี้แหละก็คือแบบว่า เจออุดอย่างเดียว
Hmm.
เบี้ยกินไม่ได้นะกินโคนลุก เรือกินก็ไม่ดี อ่ากินอีกแล้ว กินนะกินมาเบี้ยกินเรือกิน เอ่อเท่าๆกัน เอ้ยก็ไม่เท่านะมากินแล้วก็หงายหรอกแทง เกิดอีกแบบก็คือว่ากินโคนขุนกิน ขุนกินแล้วก็แต่มันก็ยังยากไง อืม โอเค อันนี้เรา develop ตัวไปใช้งานให้ครบนะ จะเห็นว่าผมใช้เบี้ยนอกสู้เบี้ยในนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ เป็นเกมที่น่าสนใจนะผมบอกเลยเกมที่แบบเราจะได้เรียนรู้ว่าเบี้ยนอกจริงก็จะดีมันอยู่ที่ว่าเบี้ยนอกมันได้หงายไหมล่ะถ้าได้หงายก็เม็ดอะครับ เม็ดก็เข้าไปกินฟรี แต่ถ้าไม่ได้หงายก็เบี้ยฟรี <laughs> มันก็มีแค่นั้นนะมีแค่ว่าทำสำเร็จหรือทำไม่สำเร็จนะครับทำสำเร็จก็กลายเป็นของดีทำไม่สำเร็จก็กลายเป็นของไม่ดีนะครับ ม้ากินก็ดี ม้าม้ากินเหรอม้ากินต่อม้าใช่ไหมต่อต่อชัวร์เลย ดูทรงแล้วดูจากทรงแล้ว ต่อผมแน่เลยผมเลือกกินแล้วกันนะ เพราะว่า อย่างน้อยก็ โอเค เรามีขู่อย่างนี้แล้วก็มีขู่กินลูกคาด อืม อืมโอเค ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาก็เดินยากอยู่อะเพราะว่าผมขู่กินเรือด้วย แล้วเขาไม่อยากเอาเบี้ยกินอยู่แล้วไงถ้าเอาม้ากินก็เวลาม้ากินโดนเบี้ยแทงได้จังหวะที่เดิน จังหวะนี้ผมว่าเขาเดินยาก เหนียวแท้นะเหนียวของแท้ ม้าตัวนี้ผูกเลยอยู่ม้าตัวนี้ห้ามขยับนะม้าตัวนี้ขยับเมื่อไหร่กินเบี้ยฟรีเลยแพ้เลยนะครับ
Hmm. Hmm.
โอเค หนึ่งนะ โอเค โอเคบางทีหมากมันยังเสมออยู่อ่ะเราก็ต้องสร้างแรงกดดันไปให้คู่ต่อสู้กดดันแล้วถึงจะชนะได้นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ไมค์ผมมันหลุดไง ทำอะไร ก็โอเคไม่ดีเดี๋ยวลงมานี่ลงมานี่น่ารำคาญ เฮ้ยบันเดอร์เบอร์ เฮ้ยมันม้ากินเบี้ยฟรีได้นี่แล้วลืมไปผมม้ากินเบี้ยฟรีได้แล้วก็ม้าขาด ว้าแย่มาก เฮ้ยเซ็งเนี่ยเมื่อกี้กินตัวนี้ฟรีแล้วม้าตัวนี้ก็ขาดแล้ว เผลอนะเบลอเบลอเบลอ ไม่เป็นไรแต่เราคงชนะเวลาพอดีจัดการเรื่องไม่มีปัญหากันเลย ไอ้ How to win this เห็นแล้วหงุดหงิดนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ความคมเอา เดี๋ยวจะ pressure กับเวลาที่เขาเหลืออยู่ไม่งั้นจะ masterpiece ห้ามหลบนี่นะโดนลุกนี่ติดนี่โดนลุกนี่ติดนี่เหนื่อย เฮ้ยผม blunder อีกแล้ว เมื่อกี้ขึ้นตรงๆแล้วก็กินนี่ก็ชนะแล้วนี่ เฮ้ย เซ็ง เซ็งครับเซ็งครับ เซ็งครับเซ็งครับ Pressure หน่อย อย่างเซ็ง แทนที่จะชนะสบายๆ ความจริงหมากชนะด้วยนะตอนแรกอ่ะก็เลยเสียดายเพราะว่า หมากมัน completely winning อ่ะ เออเบอร์สองรอบเลยไม่คมเลย So bad so bad อืม เป็นเรือเบี้ยเทียมนะก็ยังพอมีโอกาสที่จะไล่จนนะแต่ว่าคู่ต่อสู้เราน่าจะเวลาหมดก่อน แต่ว่าไม่ค่อย happy เท่าไหร่เราควรชนะในเกมนะ อัน but anyway win is the win โอเค น่าจะมีโอกาสแล้วเพราะว่าเขากำลังจะตกตาแปดแล้ว นี่ไงไงผมว่ายังมีโอกาสสูงอยู่ แล้วก็ โอ้แต่คู่ต่อสู้เราหมดเวลาก่อนนะก็ดีละไม่งั้นเหนื่อยนะครับก็ เอ่อเรามีตำราเล่มนี้นะเป็นตำราม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะครับเป็นหนังสือปกแข็งนะข้างในก็เป็นกระดาษถนอมสายตานะครับ แล้วก็กำลังจะออกต้นเดือนตุลาที่จะถึงนี้แล้วนะแล้วก็เรามีอะไรเนี่ยเอ่อ มีคอร์สเรียนด้วยสำหรับคนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนแบบเรียนรู้แบบถูกต้องจัดเต็มนะก็จะมีม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายแล้วก็ม้าขวาตีเม็ดซ้ายนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ